สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดี ที่น้องใบข้าวมา ได้เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ก็มีพี่น้องมาสู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญ รับขวัญ เป็นวันดีวันงามนะครับ นี่พ่อพ่อแม่แม่มากันเยอะนะครับ ยินดีกับพ่อเสมแม่สมด้วยนะครับ อาจจะวุ่นวายหน่อยนะ เสียงดัง อีหล่าครับ อีหล่าใบขาว เฮ้ยละเนาะ พี่น้องเพิ่นมารับขวัญนำมา กำลังสิฮู้เล่นฮู้หยอก น้อย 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 หาพูดเร็ว หาพูดเร็ว มาเร็ว มาเร็ว แม่ตายก็ฮักลูกดีครับ แต่ตอนแรกยากแหน่จักหน่อยครับ ได้ละ มานี่เร็ว ใบข้าว ให้เขางามๆ เด้อ มันปีนี้เด้อละ น้ำจะท่วมเด้อ <laughs> น้ำจะท่วมเด้อ ปีนี้
แสดงว่ามื้อนี้บ่นอนเลยตัวนี้
พี่ปี พี่ปีก็ห่วงน้องเหมือนกันนะครับ พี่ปีไปหาน้องอยู่ ให้น้องดีก่อน ใหญ่กว่านี้ก่อนจักหน่อย ก็เข้าได้อยู่ครับ แต่ระวังไว้ก่อน น้องยังน้อยอยู่ น้องน้อยๆ เด้ออีหล่า โอ้ พ่อเสแม่สม หมัน ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วย ผู้ฟักขึ้นมาได้เป็นน้องใบข้าว มีโรงช้างแล้วเรียบร้อย เหลือคอกเหล็ก เหลือแต่คอกเหล็ก มาตรฐาน เรียกพ่อคุณ
ครับผม
ดีใจกับลูกหลานบ่
โอ้ ก็ดีใจหลายครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ
คือเป็นชัดชัยเนาะวันนี้เนาะ
กินน้ำก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีใจหลายครับ
ครับ เยี่ยมเด้อ คันว่ามีผู้เลี้ยงก็มาให้เลี้ยงนำเด้อ
ได้ครับ ได้ครับ
โล่งสบาย สบายดี
บอกงานเด้อ วันที่ 29 เด้อ
29
เออ ไปกินข้าวบ้านพ่อคุณ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดจังได๋
ก็เอาผ้าแยกนม แยกนม
โอ้ ได้เวลาแยกนมอีกแล้ว
เอาลูกชายแล้ว เวลา เข้าโรงเรียนเนาะ เออ มาเข้าห้องออฟก่อน
ของผู้ใหญ่กันติ
ของผู้ใหญ่ก่อน หาผู้ใหญ่ก่อน
ของผู้ใหญ่กันเลย
เข้านำกันครับ
เออ โอ้ พี่น้องมาแสดงความยินดีเยอะกันนะครับ
เอา พกไว้แน่ พกเอาหมด พกเอา ใส่ขาสูงขาเนี่ย มันจะมุดไป บอกเขาไปว่าอะไร ไอ้ย่ายมาลงไป
วันนี้ก็เป็นวันสู่ขวัญนะ
เรียนอยู่ เอาคนโรงเรียนอยู่ไหน ครับผม ว่าจะไหนครับพี่
ไปเบิ่งแม่ครัว แม่ครัว วัดแม่ครัวมีแต่เตาอะซะ แม่ครัวคือมีแต่เตา ใส่แนวกินเจ้า แนวกินเจ้าอยู่ไส โอ้ ยังนี่
คือบ่มีคนเปิดให้
น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น นี่แม่ครัว แม่ครัวเฮ็ดกับแซ่บ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง สิเอาไปทางไหนนี่ คือห่อเปาะเอาแปะ โอ้ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับพี่น้อง พ่อเจมส์แม่สม แล้วก็แม่เอฟซีที่ลูกสาว ลูกสาวเนาะ มาแล้ว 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 อีหล่า อีหล่า โอ้ย อะไร อีหล่า อีหล่า ตึงๆ มานอนเร็วๆ มา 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 มานอนมา แม่จะเอาไปดึง นี่ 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 มานอนนี่เร็ว มานอนนี่เร็ว ไหนขาว ขาว ขาว มาเลย มันเป็นใบหญ้าแล้วนั่น เออ น่ารัก น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย แม่ไต่เอาไปดึงอยู่ นอน มาเร็ว มาเร็ว กล้ามาย่าน โอ้ย พ่อใหญ่ลือ โอ้ย นักร้องบ่ทันมาดอก นักร้องก็ไปทำงานก่อน <laughs> ถามหาแต่นักร้อง เอาเพชรกามาเหลือดอกกันแน่เด้อนะ สั่นเลยนะครับ
พ่อเพชรจ้า มาแล้วพ่อเพชรจ้า
เออ
หน้าแห้งเนาะพ่อเพชรจ้า
นามาพี่ละ ให้เขา จริงๆ เริ่มเป็นเนื้อเป็นหนังฮะนะครับ เป็นเนื้อมีหนังอยู่แล้ว
เอาวันนี่
มาแล้ว มาแล้ว โตแม่บอกโตบักใหญ่ไปเลยเนาะ ออกง่ายออกได้ดอก ออกง่าย <coughs> อุ้มหมุนได้บดบ่ทำนี่เลย โตบักใหญ่เลย แต่บัดสิใหญ่มันคือบ่ใหญ่ส่ำเก่า <laughs> หน่วยเนาะ เอาถามแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดนี่ ตั้งแต่น้อยก็ออกง่ายคือจั่งใดมาจั่งใด ว่าจั่งใด ถามแหน่ว่าบำรุงช้างหลายก็บ่ดีติ คือย่างดีคือจั่งใด บ่เกี่ยวกันดอก ช้าง
ธรรมชาตินั่นล่ะ
เกี่ยวกับธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้างมาเนาะ
ธรรมชาติสร้างมา
จั่งของเฮาเห็นบ่
ออกง่ายคือกัน
โอ้ มันเว้ายาก
เนาะ เว้ายากเนาะ
หมู่เพิ่นเลี้ยงดีปานใดนี่ ลูกยังตัวน้อยๆ ของเฮาเลี้ยงบ่ดีต่อหมู่เด้ล่ะเฮา
บ่เชื่อดอก
แน่ เลี้ยงนะบ่ได้นี่เนาะ
คือกันนั่นล่ะ
เลี้ยงหญ้าธรรมชาติเนาะ
ติดแอร์ให้เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ